สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราพามาแก้ปัญหานะครับน้ำมันเครื่องซึมตรงฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ฝากันร้อนนะครับของ ดรีม Exces นะครับรุ่น C100P นะฮะ ก็จุดน้ำมันเครื่องก่อนนะครับนี่นะจุดน้ำมันเครื่องนะครับที่เราต้องเปลี่ยนก็คือ part อะไหล่นะครับที่ซื้อนะครับจะเป็นของเทียบนะฮะ เป็นของเทียบนะครับเป็นฝาปิดจุกน้ำมันเครื่องนะครับของเวฟนะฮะเวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับ จำนวนหนึ่งอันนะฮะ ซึ่งเวลาคุณเลือกซื้อนะครับตามออนไลน์ต่างๆนะครับคุณจะต้องสังเกตว่ามันมี O-ring แถมมาให้หรือเปล่านะครับ คือตัวของแท้มันจะมี O-ring แถมมาให้นะครับผมได้อันที่มัน ไม่มี O-ring แถมมาให้ผมเลยต้องไปซื้อ O-ring เทียบมาใส่นะครับ อ่ะผมขอแกะตัวของน้ำมันฝาน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับอันเก่านะฮะ เพื่อที่จะมาวัดกับ ฝาน้ำมันเครื่องอันใหม่นะครับว่ามีขนาดเท่ากันหรือไม่นะครับจริงๆแล้วก็เท่ากันนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะเห็นว่ามุมกล้องนะครับอาจจะมองว่ามันไม่เท่ากันนะครับจริงๆแล้วขนาดความยาวแกนเท่ากันนะครับ ใช้กับดรีมใช้กับเวฟได้นะครับดรีมรุ่นเก่านะฮะใครที่ หักนะครับสามารถซื้อทดแทนได้นะครับฝาหนึ่งตกอันละไม่ถึงยี่สิบบาทนะครับ เนี่ยนะเกลียวขนาดเท่ากันนะครับความยาวนะครับแล้วก็ตรงที่วัดน้ำมันเครื่อง คือตำแหน่งเดียวกันนะครับ อันของแท้นะครับจะมี O-ring ติดมาให้นะครับคือติดอยู่นะฮะสำหรับรถรุ่นเก่าๆนะฮะแต่ว่าถ้าคุณใช้ไปเวลานานๆนะครับคุณจะเจอปัญหาเรื่องของ O-ring มันเสื่อมนะครับ พอ O-ring เสื่อมแล้วนะครับน้ำมันเครื่องที่มันร้อนๆนะครับมันก็จะเป็นไอ ดันเอ่อออกมาเห็นเป็นคราบด้านนอกนะครับ ก็ให้หา O-ring เทียบก็ได้นะครับใส่เข้าไปนะครับ ใช้ O-ring ที่ทนน้ำมันนะครับในการใช้งานทดแทนนะครับ แล้วก็ฝาปิดจุกน้ำมันเครื่องนะครับ คือบางรุ่นที่เห็นขายในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาจะแถม O-ring มาให้ด้วยนะ ก็ต้องเลือกซื้อร้านที่ดีๆหน่อยนะครับ บิดไปแทนที่เดิมแบบนี้นะครับก็จะปิดได้พอดีนะครับ ปิดล็อกได้พอดีเป๊ะนะฮะ ไม่ โยกซ้ายขวานะครับไม่โยกเหมือนอันเก่านะฮะ อันถัดมานะครับคือฝากลม กันร้อนนะครับฝากลมกันร้อนฝั่งเครื่องนะครับเราใช้บล็อกเบอร์แปดในการแกะ นะครับตัว T เบอร์แปด ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะหาอะไหล่ยากนะครับสำหรับฝาปิด ฝากลมปิด กันร้อนข้างเครื่องของ ดรีม Exces นะครับ C100P นะครับ ซึ่งถ้าคุณหาอะไหล่แท้ได้นะครับราคาอะไหล่แท้ก็อยู่ที่ประมาณแผ่นละประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในแต่ละร้านอาจจะขายไม่เท่ากันนะฮะ ซึ่งอินเทอร์เน็ตก็บางร้านก็มีขายนะครับบางร้านก็ไม่มีขายนะครับส่วนใหญ่จะไม่มีขายนะครับผมได้อะไหล่เทียบมานะครับ ยี่ห้อ เอช เอ็ม Auto Part นะครับ รหัสนี้เลยนะครับ ใช้กับ Dream Exceed ได้นะครับ C100P ได้นะครับ ตัวอะไหล่เทียบจะมีน็อตมาให้นะครับ และก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ โดยประมาณนะฮะ สี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งต้องเอ่อขอบทุนทาง เอ่อ เอช เอ็ม Auto Part นะครับ ที่ผลิตชิ้นนี้มานะครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ ก็เอาที่ไม่เป็นเดือยนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะฮะครอบไปที่เดิมนะครับ แล้วก็เอาน็อตที่แถมมาให้นะครับ ขันกลับไปที่เดิมเช่นกันนะครับ เราก็ทำแบบนี้ทั้งสามตัวเลยนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ สำหรับอยากให้มันทนทานกว่านี้นะครับ คุณอาจจะเอาไปหุ้มคาร์บอนก็ได้นะครับ มันก็จะทนทานทนความร้อนมากกว่านี้นะครับ หรือว่าเอาไปทำสีก็ได้นะครับ สำหรับคนต้องการสีอื่นที่ไม่ใช่สีเทานะครับ โรงงานเขาผลิตมาแต่สีเทานะครับ เพื่อที่จะสามารถเอาไปพ่นสีเป็นสีอื่นได้นะครับ หรือว่าสามารถเอาไปหุ้มคาร์บอนได้นะครับ ก็เป็นการต่อยอดไปต่อไปนะฮะ สำหรับผมก็แค่นี้พอนะครับ ในการเปลี่ยนนะครับ part นี้ค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับในปัจจุบันนะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะในการเปลี่ยน part ที่ไม่ค่อยมีคนเปลี่ยนกันนะครับผมครับ